Drinking from plastic cups, singing love is forever and never.
วันที่ 18 สิงหาคม
Well, I guess that was true.
พุทธศักราช 2563 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระยอง โดยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ จัดฝึกอบรมโครงการพัฒนาอาสาปศุสัตว์ ประจำปีงบประมาณ 2563 โดยมีนายรัตนไกร ตันศรีวงศ์ ปศุสัตว์จังหวัดระยอง เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม และนายดนัยศักดิ์ เย็นใจ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง ทบทวนบทบาทอาสาปศุสัตว์และคุณสมบัติอาสาปศุสัตว์ นางสาวอัญชลี ศรีกุหลาบ
Fast forward to 18, we are more than lovers.
นักวิชาการสัตวบาลชำนาญ การเป็นวิทยากรบรรยายและสาธิตการทำกากมันหมักยีสต์
Yeah, we
ณ ห้องประชุมใหญ่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระยอง ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง มีเกษตรกรเข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน 30 ราย
Songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me.